สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ แล้วจะทำความรักความสัมพันธ์ให้แบบ guideline ในท้ายคลิปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ หรือใครที่ต้องการติดต่อ ในเรื่องของ LINE ก็เป็น LINE boopaya นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อในเรื่องของการดูดวงกันได้เลยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่ในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวธนูกัน ไพ่เมนหลักของตัวคุณนะครับได้ Nine of Cups เกิดขึ้น Nine of Cups นี่นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกสถานการณ์ที่ตัวตนของตัวคุณเองกำลังรู้สึกที่มีในเรื่องของข่าวดีนะครับ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาหรือมีในลักษณะของการที่คุณนั้นมีโอกาสเดินทาง แล้วก็ไปตามหาในสิ่งที่คุณนั้นดีต่อใจนะครับ หรืออาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของ Nine of Cups เนี่ยเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาตัวคุณเอง ได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆ กับในเรื่องของ คนที่จะมาคอยช่วยเหลือกับตัวเรา เป็นคน support กับตัวเรา อาจจะเป็นเพื่อนพ้องของเราก็ได้นะครับ ญาติพี่น้องของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นเจ้านายของเราก็ได้ ที่เราจะได้สิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของ ความดีตรงนี้นะครับ ที่เราจะได้รับหรือว่ามีโอกาสที่เราจะได้เจอนั่นเอง อิทธิพลของ Nine of Cups นะครับ ถ้าเป็นตัวเราเองแปลว่าเราอาจจะอยากแสวงหาในสิ่งที่มันแบบมีการเจริญเติบโต มีการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของเขาเรียกว่าการงาน การประสบความสำเร็จสิ่งต่างๆ เราก็อยากจะตามหาโอกาสดีๆของตัวเราเองมากขึ้น แล้วสภาวะของจิตใจร่างกายของเราก็จะมีความแบบเบิกแจ่มใสมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตค่อนข้างดีโดยภาพรวมเลยทีเดียว แต่ก่อนที่คุณจะมีในสิ่งที่ดีตรงนี้ คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนิดหนึ่ง ช่วงแรกนะครับ คือ Nine of Swords เนี่ยอาจจะมาปรากฏทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะยังมีในเรื่องของสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้าง หรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเอง อาจจะทำให้ตัวคุณเครียดวิตกกังวลได้ในช่วงแรกเหมือนกัน เนื่องจากอิทธิพลของ9ดาบมันเป็นภาวะของความกดดัน ความเครียด ความวิตก ความกังวลนะครับ แล้วเราก็จะมีปัญหากับอีกบุคคลอื่นพอสมควรนะครับ ถึงแม้ไพ่แรกจะเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะมีทิศทางที่ดีข่าวดีที่ดี แต่ ก่อนที่คุณจะมีข่าวดีคุณก็ต้องเครียดก่อนวิตกกังวลก่อนหรือมีปัญหากับบุคคลอื่นๆก่อนนะครับคุณถึงจะค่อยหาทางแก้ไขได้แล้วก็ค่อยเป็นในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยไพ่มาบ่งบอกว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพของตัวคุณเองอาจจะเกิดจากความเครียดความกังวลการต้องต่อสู้ดิ้นรนกับบุคคลอื่นๆมีปากมีเสียงกับบุคคลอื่นๆบ้างจาก Queen of Swords นะครับประมาณนี้โดยเฉพาะเพศหญิงอาจจะมีปัญหากับคนเพศหญิงมากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูต้องอดทนนะครับแล้วก็พยายามปล่อยวางอย่าไปยึดติดกับในสถานการณ์ตรงนี้เดี๋ยวคุณปล่อยวางได้คุณก็จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆที่เข้ามากับตัวคุณแล้วเพียงแต่คุณต้องปล่อยวางแล้วก็พยายามค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณก็จะสามารถที่จะมีในเรื่องของความดีงามกับในเรื่องของความสุขความหวังในชีวิตมากขึ้น อิทธิพลนะครับของไพ่ยังบ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกลังเลกับการคิดการตัดสินใจและก็ต้องทำ balance กันในสถานการณ์ตอนนี้อยู่พอสมควรจากไพ่ Two of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางทีแล้วสถานการณ์ที่คุณอยู่ใน ระหว่างกลางตอนนี้นะครับกับการงานการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกเครียดนะครับแล้วก็รู้สึกกังวลอยู่พอสมควรว่าเราควรจะอยู่หรือควรจะไปหรือเราควรที่จะต้องเหมือนกับแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงดีอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรายังตัดสินใจตรงนี้ไม่ได้แต่บอกไว้ก่อนว่าคุณจะค่อยๆตกผลึกนะครับกับในเรื่องของความคิดมากขึ้นหรือสามารถที่จะเยียวยาตรงนี้ไปได้จากไพ่ The Hermit Hermit หมายถึงการเยียวยาในเรื่องของสถานการณ์แล้วก็ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วพยายามทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณเครียดในเรื่องอะไรนะคุณก็พยายามทบทวนในเรื่องสิ่งเหล่านั้นแล้วพยายามแก้ไขนะแล้วทุกอย่างก็จะค่อยมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะตอนนี้คุณอาจจะยังเลือกไม่ได้ว่าเราควรจะต้องแก้ไขแบบไหนเรายังหาทางออกไม่เจออะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะพยายามเหมือนตาบอดคลำทางอ่ะช่วงเนี้ยเราก็พยายามปล่อยวางก่อนแล้วก็พยายามเรียนรู้กับปัญหาแล้วก็แก้ไขมันซะแล้วทุกอย่างคุณก็จะมีแนวโน้มทิศทางของการที่จะมีทางเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็ อาจจะมีคนมาคอยช่วยเหลือกับตัวคุณเองอีกก็ได้เช่นกันนะครับไพ่ The Hermit มาบอกว่าคุณต้องเงียบคุณต้องใช้เวลากับการคิดการตกผลึกในเรื่องของสถานการณ์ที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ อิทธิพลของไพ่ เนี่ยนะครับ King of Cup เนี่ยยังบ่งบอกว่าบางทีคุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของตัวกลางนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในการดำเนินชีวิตนิดหนึ่ง เนื่องจากอิทธิพลของ King of Cup เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเพศชายด้วยนะครับ คนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าตัวคุณ เจ้านายก็ได้ บิดาก็ได้ มารดาก็ได้ ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงไม่ได้แปลว่าผู้ชายอย่างเดียวเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ King of Cup เนี่ยแต่เป็นคนที่มีประสบการณ์กับในเรื่องของ การผ่านโลกมาเยอะกว่าเรา หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเรา และก็มีลักษณะของการถือถ้วยหมายถึงว่าเขาก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวเรา หรือสามารถที่จะช่วยเหลือกับตัวเราได้ เพราะว่าคนธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะครับ ให้โอกาสกับตัวเราเอง ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะครับ มีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นด้วย คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองจาก Eight of Cup ด้วย Eight of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของการเริ่มต้น เป็นไพ่ของการที่คุณนั้นจะได้ในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาอุปสรรคที่ดี หรือสามารถที่จะมีในเรื่องของความหวังใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ หรือว่าในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นไพ่ Eight of Cup ยังหมายถึงในลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนู คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะผิดพลาดอะไร คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้ มีความยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจากไพ่ Justice ด้วยนะครับ Justice เนี่ยหมายถึงลักษณะของการสะสางปัญหา การเคลียร์ปัญหา หรือสามารถที่จะ เคลียร์ปัญหาได้จบลงได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็มีคนมาคอยช่วยเหลือได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกว่ามี King of Cup เกิดขึ้นเนาะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยหนุนหลังช่วยเหลือกับตัวเรา แล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไป เคลียร์ปัญหาตรงนี้ แล้วก็เริ่มต้นในสถานการณ์สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้จากไพ่หนึ่งถ้วยด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ เอาอีกนิดนึงนะครับ จากไพ่นะครับ ไพ่ The Hermit มาบ่งบอกว่าถ้าเกิดใครกำลังเครียดน้องๆนักศึกษากำลังเครียดกับในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยมีโอกาสที่น้องๆนักศึกษาสามารถที่จะต่อยอดนะครับในเรื่องของการเรียนการศึกษาได้ดีขึ้น ถึงแม้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าวิตกกังวล แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกในสาขาที่ตัวเองอยากจะเรียน หรือยังไม่สามารถเลือกในสาขาที่ตัวเองอยากจะเข้าได้เนี่ยนะครับ คุณยังสามารถที่จะเหมือนกับมีในเรื่องของการจุดประกายค้นพบตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถจะต่อยอดในเรื่องของการศึกษาประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ ถ้าเกิดคุณเครียดอยู่น้องๆนักศึกษาก็พยายามปล่อยวาง แล้วคุณก็จะค้นพบกับสิ่งที่ดีกว่านะครับ แล้วก็มีความหวังใหม่ที่คุณจะเริ่มต้นในรั้วมหาวิทยาลัยก็ได้ หรือการเลื่อนนะครับในเรื่องของ การศึกษาที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวธนูลัคนาธนู ในช่วงแรกอาจจะต้องระมัดระวังกับการที่เราต้องหมุนเงินสักหน่อยหนึ่งนะครับ การเงินของตัวคุณเนี่ยมี Two of Pentacles มาบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องทำ balance กับในเรื่องของการเงิน ถึงแม้การเงินของเราอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากไพ่ King of Pentacles King of Pentacles เนี่ยคือการได้เงินค่อนข้างเป็นเงินก้อน เงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโตนะครับ แล้วก็เงินในลักษณะของการที่มากกว่าเงินก้อนก็บางทีอาจจะเป็นเงินอสังหาริมทรัพย์ หรือการได้การค้าขายการลงทุนเกี่ยวข้องกับอสังหา เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์คือดาวการเงินนั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงิน หมายถึงความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ แล้วก็ดาวเสาร์เป็นตัวแทนแห่งอสังหาริมทรัพย์ด้วย หมายความว่าคุณก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้ดี การค้าการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์มากเป็นพิเศษนะครับ รายได้เนี่ยก็จะได้เป็นกอบเป็นกำหลายช่องทาง แต่การเงินก็อาจจะต้องหมุนเวียนกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะว่าอิทธิพลของไพ่2เหรียญหมายถึงบางทีแล้วเราอาจจะหมุนเงินไม่ทันในบางคนพอสมควรนะครับ รายได้ถึงแม้จะดีแค่ไหนบางทีเราก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาก็ต้องจัดสรรปันส่วนบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ แล้วคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเงินที่มีโอกาสในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของเงินก้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบเต็มๆคลิปให้ในคลิปหน้านะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะทำ guideline ให้ก่อนเนาะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธนูลัคนาธนูด้วยนะครับ 6 เหรียญนะครับ อัศวินถือถ้วยมาอีกแล้ว Queen of Pentacles แล้วก็ไพ่ The Magician นะครับ ไพ่วงล้อแห่งโชคลาภ ค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวธนูลัคนาธนูสำหรับความรักความสัมพันธ์ แสดงว่าความรักในช่วงของเดือนมิถุนายนกลางปีนี้ มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดี นะ มีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวเราอีก สมมติว่าใครที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาตามหาตัวคุณ มีคนมาจีบ มีคนมาชอบ มีคนมารักคุณ มีคนมาเอาใจใส่กับตัวคุณมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมาติดพันกับตัวคุณ วงล้อแห่งโชคลาภคือ มีแนวโน้มที่คุณจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แวะเวียนเข้ามาสำหรับคนโสดก็จะเป็นไปได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะค่อยมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความลงตัวกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้คอมมิตด้วย เพราะว่าอิทธิพลของ Nine of Cups แล้วก็วงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยบางทีคุณมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาหรือคอมมิตได้เช่นกันนะครับ แต่ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะว่ามีราชินีถือเหรียญด้วย ราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองนั้น จะต้องเหมือนกับอดทนรอคอยค่อยเป็นค่อยไปการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบสถานการณ์แบบช้าๆแต่ได้พระสองเล่มงามประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูก็พยายามอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับแล้วก็มีจิตเมตตา ในการที่จะให้โอกาสกับสิ่งดีๆกับเขาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่เขานั้นจะกลับมาได้จากไพ่ The Magician หรือการคืนดีกันการกลับมา ดีกันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่ The Magician นะครับไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Nine of Cups เป็นไพ่ของการที่คุณมีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์นั้น return กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวกันได้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์สถานการณ์ทุกอย่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไปในทิศทางที่ดีขอให้คุณต้องพยายามอดทนตั้งใจรอคอยนะครับแล้วก็ให้อภัยกับตัวเขาคุณก็มีโอกาสที่จะได้ความรักที่ return แต่ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาติดต่อกับตัวคุณเองได้และก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำธาตุดินก็จะเป็นคนที่อายุมากกว่าตัวคุณราศีพฤษภกันมังกรส่วนราศีธาตุน้ำก็จะเป็นวัยกลางคนนะครับก็จะเป็น คนธาตุน้ำก็จะเป็นกรกฎพิจิกมีนที่มีโอกาสเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้และเป็นคนที่วัยกลางคนนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับทีนี้ผมขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการ เช่าบูชาในเรื่องของตะกรุดเนาะ ช่องboopayaของเรานะครับก็มีโอกาสได้ทำสร้อยมงคลนะครับในลักษณะของเขาเรียกว่าสร้อยเนี่ยนะครับ กำไลข้อมือเนาะก็จะมีในเรื่องของพุทธคุณของการออกแบบในเรื่องของแมงผู้คำของครูบากิษณะนะครับในการออกแบบเนาะแล้วก็มีตะกรุดนะครับตะกรุดนี้เป็นตะกรุดทองเนาะที่ข้างในนะครับเราก็จะบรรจุในเรื่องของดวงชะตาเข้าไปเป็นตะกรุดดวงชะตาแล้วก็มีแมงผู้คำที่คอยสนับสนุนส่งเสริมและก็มีในเรื่องของหินมงคลในการร้อยเรียงตรงนี้นะครับในการเป็นพุทธคุณในเรื่องของคนที่อยากจะเช่าบูชาตรงนี้นะครับเนาะนี่นะครับเป็นแมงผู้คำกับตะกรุดดวงชะตาใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับกับ LINE boopaya แล้วอันนี้ที่เป็นผมใส่ก็เป็นตะกรุด ดวงชะตานะครับกับในเรื่องของปีเสียด้วยปีเสียนี้ก็จะเป็นปีเสียทองนะครับกับในเรื่องของการอำนวยโชคกับในเรื่องของโชคลาภสิ่งต่างๆก็ลอยด้วยพุทธคุณนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการร้อยหินมงคลเข้าไปด้วยเสริมเข้าไปนะครับใครที่ต้องการเช่าบูชานะครับก็สามารถติดต่อกับช่อง LINE boopaya 59 ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ